วันนี้เราจะมารีวิวทดลองเจ้าตัว อินเวอร์เตอร์ 6,000 วัตต์ TVE นะฮะ สั่งมาจาก Lazada ซึ่งตอนนี้ผมต่อ ใช้กับแบตเตอรี่ 12 โวลต์ 120 แอมป์ 2 ลูกนะ อีกลูกหนึ่งวางอยู่ข้างนอก มาดูว่าเจ้า 6,000 วัตต์ตัวนี้ทำอะไรได้บ้าง ดูนะครับ นี่คือสายที่ต่อไปปึ๊บ แมว ปึ๊บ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  นี่ครับ สายเส้นนี้เปิด ตู้เย็นนะ ตู้เย็นรุ่นเก่าไม่รู้ว่ากี่วัตต์ไม่รู้อะ นี่เย็นเจี๊ยบเย็นเจี๊ยบ นี่รันอยู่นะนี่รันอยู่นะฮะ เห็นไหมเห็นน้ำแข็งเห็นแข็งไหม นี่ไอ้น้ำเย็นน้ำเย็นนะ เดี๋ยวไปดูสายอีกเส้นหนึ่ง ว่าต่อไปไหน วิ่งตามกลับไป นี่ครับมานี่
ผมเจอพ่อแค่นั้นแหละครับ
พี่ไปเจอที่ไหนคะเนี่ย
ในกระถางไม้น้ำตรงโน้นนะครับ
สายเส้นที่2ครับมานี่กล่อง
แช่น้ำไม่นานเลยเละแบบนี้ครับ
โทรทัศน์45 นิ้ว1เครื่อง กับกล่อง
เจ๊
ดูหนังของ True ID นี่ปลั๊ก
มือถือสภาพเละขนาดเนี้ยฉันว่าข้อมูลมันคงสู่ขิตไปหมดแล้วมั้ง
นี่นะปลั๊ก นี่นะพ่วงมาเลย แอร์ 9,000 BTU 1เครื่อง พัดลม1พัดลมผนัง1ตัว
ลมตั้งโต๊ะ
พัดลมตั้งโต๊ะอีก1ตัว16 นิ้วทั้งคู่16 18 นิ้ววะเนี่ย
ข้อมูลที่สำคัญมากๆเลยที่
ทุกอย่างนี่คือรันพร้อมกันทั้งหมดนะ
พัดลม18 นิ้ว
นี่นะรันพร้อมกันทั้งหมดนะ
2 ตัว ตู้เย็นได้ไหมเนี่ย
ตู้เย็นด้วยพาไปถ่ายดูแล้วนี่ตู้เย็นด้วยนะนี่นะกล่องกับโทรทัศน์นะเปิดพร้อมๆกันเลย
เอาเราไปดูกล่อง
ทีนี้เราไปดูอินเวอร์เตอร์กัน วิ่งกลับวิ่งกลับ นี่ลัดเลาะมานี่ ฟุบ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  นี่นะสายเห็นไหมเห็นไหม วิ่งเข้ามา ฟาบนี่ที่ตัวนี้ Inverter TBE 6,000 วัตต์ Pure Sine Wave นะ Pure Sine Wave 6,000 วัตต์ กับแบตเตอรี่ Deep Cycle 2 ลูกอีกลูกหนึ่งวางข้างนอกยกไม่ไหวหนักปวดหลัง รอ 12 โวลต์ 120 แอมป์แต่ว่าใช้แบต 2 ลูกเป็น 240 แอมป์แต่ตัวนี้เป็น DC input 12 โวลต์ อันนี้รีวิวแบบบ้านๆแบบคนไม่ค่อยรู้เรื่องนะ สถานะไฟตอนนี้อยู่ที่ 58% 12 โวลต์ ตอนนี้ทำงานกินกระแสอยู่ที่ประมาณ ตอนนี้พัดลมทำงานอัตโนมัตินะ เมื่อความร้อนถึงกี่องศาผมก็ไม่ได้ดูอ่ะน่าจะรู้สึก 65 หรือ 55 องศานี่แหละทำงานอัตโนมัติเป็นพัดลมระบายความร้อน2ตัว เห็นไหม ตัวนะ ตอนนี้เท่ากับว่า จะอินเวอร์เตอร์ดึงกระแสจากแบตมาใช้อยู่ที่ 3.6 แอมป์นี่คือใช้ 3.6 เท่ากับว่าใช้แอร์ 9,000 BTU 1 ตัว โทรทัศน์43 นิ้ว 1 เครื่อง กล่อง True ID พัดลม 16 นิ้ว 2 ตัว พร้อมกับตู้เย็น 2 ประตู ตู้ใหญ่รุ่นเก่ามากด้วย ทุกอย่างนี่คือรันระบบพร้อมกัน ไม่ได้เปิดตัวใดตัวหนึ่งนะ เปิดพร้อมกันทั้งหมด เจ้าอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะ TBE 6,000 วัตต์ไม่ได้เป็นการตลาดนะ ซื้อมาทดลองใช้เองเฉยๆ ดูกระแสที่ตู้เย็นเอาไปใช้ ตู้เย็นกินกระแสอยู่ที่ 0.8 0.9 แอมป์ไม่ถึง 1 แอมป์นะ ตู้เย็นนะนี่ตู้เย็นกินประมาณ 0.8 แอมป์ เดี๋ยวเราไปดูแอร์มั่งแอร์ 9,000 BTU กินกี่แอมป์ ว่าไงคะบ๊ายบายให้กล้องหน่อยค่ะลูกสาว มาค่ะ
จ้ะ
มาแล้ว
มาไปชมกันเลย
เราไปชมกันเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ไหนคุณมาตังเปิดตู้เย็นให้คุณพ่อดูสิครับว่าตอนนี้ตู้เย็นยังเย็นอยู่ไหมคะ
เย็นอยู่ค่ะ
เป็นไงครับตอนนี้ตู้เย็นเย็นอยู่ไหมคะ
เย็นค่ะ
เย็นค่ะไหนจับให้ดูที่เย็นยังไงไหนดูที่เย็นไหม เย็นไหมคะ
เย็นค่ะ
เอาเย็นค่ะน้ำปิดตู้เย็นค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูแอร์ในห้องคุณปู่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะไปเลยค่ะนำทางไป ไปดูสิคะแอร์ห้องคุณปู่ยังเย็นอยู่ไหมนะ น้องแหน่ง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  ไหนไหนแอร์ห้องคุณปู่ยังติดอยู่ไหมคะ
ไม่ติด
เฮ้ยไม่ติดได้ไงคะเย็นเจี๊ยบอยู่นี่ไงคะ นี่
โอ้ไม่เย็นเลย
คุณพ่อเปิดประตูไว้ค่ะ แอร์ยัง run โทรทัศน์ยังติดกล่องติดนะครับพัดลมติด เปิด max สุดเบอร์3ทั้งคู่ ดูกระแสที่แอร์กิน
ต่อไปเราไปดูห้องใหม่กันค่ะ
ค่ะ แอร์ 9,000 BTU กินกระแสอยู่ที่ 1.29 แอมป์หรือ 1.3 แอมป์ โอ้อินเวอร์เตอร์ตัวนี้รับเหลือๆ ไปค่ะไปดูที่ห้องทำงานคุณพ่อกัน
ค่ะ
ไป นำทางไปเลยค่ะ
แบงค์อ่ะ
เดินไปเลยนะเดินไปเลยนะ อยู่ตรงนี้นะคะเดี๋ยวคุณพ่อตัดไฟก่อนนะคะมันมีไฟนะคะอันตราย อันนี้เด็กๆห้ามเล่นใช่ไหมคะ
ใช่
มันอันตรายมาก
อ่ะมาตาก็มาอยู่ห้องที่ทำงานแล้วนะคะ
มาตังก็อยู่ห้องที่ทำงานแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ห้องทำงานของใครคะ
ห้องทำงานของพ่อต้นค่ะของคุณแดดดี้
อันนี้ห้องทำงานของใครครับ
ของคุณแดดดี้ครับ
ของคุณแดดดี้เหรอครับแล้วปีโป้มาช่วยคุณพ่อต้นทำงานใช่ไหมครับ
ใช่จะมีอยู่
โอ้โหนี่ทำอะไรเนี่ยหวีผมให้พ่อต้นเหรอ
ใช่
โอ้โหเก่งมากลูกครับเดี๋ยวคุณพ่อถ่ายคลิปต่อก่อนนะครับลูกนะ เอาหวีเอาหวีหวีเสร็จยัง เสร็จยังพ่อต้นจะถ่ายคลิปต่อแล้ว นะ เท่ากับตอนนี้ อินเวอร์เตอร์ตัวนี้ run กินกระแสอยู่ที่ 3.6 แอมป์นี่คือเปิดทุกอย่างพร้อมกันหมด สถานะของแบตเตอรี่ตอนนี้เหลืออยู่ 55% 12 โวลต์
ตามมาพี่มา ตามมา
ลดไม่เท่าไหร่เพราะแบตไม่ได้ชาร์จ